สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆชาวนาทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาดูอีกหนึ่งแปลงนะครับ เป็นแปลงหลังบ้านผม แปลงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแปลงที่มีปัญหาเหมือนเดิมนะครับ ก็เป็นแปลงที่เป็นทางผ่านน้ำนะครับ หรือว่าเห็นไหมครับว่าน้ำมันจะเข้ามาแบบนี้นะครับ นี่นะครับ มันก็จะเข้ามาหลากท่วมข้าวเรานะครับ แต่ก็แปลงนี้ก็ยังดีกว่าแปลงของแม่ผมนะครับ เนื่องจากข้าวแปลงนี้มันล้มก่อนนะครับ ล้มก่อนแล้วก็มีการออกรวงที่ช้าเนื่องจากเราปลูกปลายปีนะครับ ก็คือเราปลูกเดือนสิงหานะครับ เราหนีน้ำท่วมได้นะครับ แต่ตอนออกรวงมาเราก็เพิ่งจะออกรวงนะครับ เขาก็จะกระดกนะครับ หรือว่าในระยะที่ข้าวยังอยู่ในลักษณะตากเกสรหรือว่าออกรวงในช่วงที่ยังไม่มีน้ำนมเนี่ยข้าวรวงมันก็ไม่หนักใช่ครับ เมื่อรวงข้าวไม่หนัก หรือว่าข้าวในระยะที่ออกรวงเนี่ยยังไงเขาก็กระดกหัวตัวเองขึ้นมาได้นะครับ อยู่เหนือผิวน้ำนะครับทำให้ข้าวเนี่ยไม่ได้โดนน้ำรวบรวงนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีการแก้ปัญหานะครับสำหรับคนไหนที่เป็นทางผ่านน้ำหรือว่าเป็นทางที่น้ำจะต้องไหลผ่านไหลเข้าอย่างเงี้ยนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งทางนะครับที่แก้ปัญหาได้นะครับ ก็คือคนไหนที่เป็นทางผ่านน้ำหรือว่าเป็นทางที่รับน้ำหรือว่าน้ำต้องไหลเข้าอยู่แล้วเนี่ยแต่เราระบายออกไม่ทันอย่างเงี้ยนะครับ ก็แนะนำว่าปลูกช้านะครับ ปลูกช้าก็ไม่ใช่ว่าช้าจนเกินไปนะครับ ปลูกในลักษณะช้าที่ว่าเมื่อข้าวออกรวงแล้วน้ำมาเนี่ยข้าวจะต้องอยู่ในลักษณะที่กระดกหัวตัวเองขึ้นลอยน้ำได้นะครับ แบบนี้นะครับ มันก็จะไม่จมน้ำนะครับ เห็นไหมครับ ลักษณะรวงเขาก็จะลอยอยู่ผิวน้ำนะครับ หรือว่าลอยอยู่เหนือน้ำนะครับ เมื่อโดนน้ำมาเยอะๆหรือว่าน้ำรวบเนี่ยระบายไม่ทันปั๊บเนี่ยเขาก็จะลอยผิวน้ำนะครับ ไม่ได้จมอยู่ใต้น้ำนะครับ แต่ก็อย่างที่บอกนะครับ ไม่ได้มีใครอยากให้มันออกมาเป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ แต่ก็อย่างที่บอกนะครับ คุณเลือกไม่ได้นะครับ คุณเป็นทางน้ำผ่านทางน้ำเข้าคุณเลือกอะไรไม่ได้อยู่แล้วนะครับ คุณก็ต้องไปตามสภาพแบบนี้นะครับ ถามว่าทำไมแปลงนี้ถึงไม่หว่านแห้งใช่ไหมครับ เพื่อจะได้ไม่ล้มยังไงก็ล้มครับแปลงนี้ให้คุณหว่านแห้งยังไงก็ล้ม เพราะว่าคุณเป็นทางน้ำนะครับ คุณเป็นทางน้ำนะครับ ยังไงทางน้ำมันก็ต้องล้มอยู่แล้วนะครับ ซึ่ง คุณเข้าใจว่าน้ำมันไปไหนไม่ได้นะครับการระบายน้ำมันไปไหนไม่ได้มันก็จะต้อง ไหลหลากเข้าท่วมอยู่แล้วนะครับ ฉะนั้นจะระบายน้ำเร็วระบายน้ำออกเพราะว่าตรงนี้มันเป็นที่แอ่งลึกนะครับแอ่งลึกถึงเราทำคลองนะครับระบายน้ำมันก็ไปไม่ได้อยู่แล้วเนื่องจาก น้ำมันมาท่อใหญ่นะครับน้ำมันมาท่อใหญ่แต่ไอ้ท้ายน้ำมันไม่ยอมช่วยกันทำคูระบายอย่างเงี้ยมันก็ ท่วมอยู่ดีนะครับ เมื่อมันท่วม คราวนี้ระบายไม่ทันมันก็อื้อนะครับมันอื้อคราวนี้มันก็ อื้ออยู่กันอย่างเงี้ยครับจนกว่าระดับน้ำจะยุบนะครับฉะนั้นเราก็พยายามทำเพื่อแก้ปัญหาให้ข้าวมันลอยน้ำนะครับไม่ให้มันจมอยู่ใต้น้ำก็เพียงพอนะครับ ก็ได้ตามสภาพนี้นะครับ ก็มันเกิดจากความเห็นแก่ตัวของคนนี่แหละครับที่ไม่ทำทางน้ำให้ดีนะครับ มันก็เลยพาเป็น แหล่งที่ว่าแทนที่จะ น้ำไม่ท่วมก็กลายเป็นน้ำท่วมเพราะว่าน้ำมาเยอะแต่ระบายออกไม่ได้นะครับอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่าที่เรามันเป็นที่รับน้ำเขาก็ให้เรารับน้ำก่อนนะครับแล้วของเขาก็กักไว้ไม่ให้น้ำมันเข้าปล่อยตามที่เขาอยากไอ้นี่ มันก็เลยเป็น คำพูดง่ายๆว่ามันเห็นแก่ตัวนะครับแต่ก็ ไม่เป็นไรนะครับปีหน้าเราก็แก้ไข ในที่ของเรานะครับ แต่วิธีแก้ ป้องกันข้าวเสียหายได้เนี่ย ก็คือการ ทำข้าวให้ช้าลงนะครับแล้วก็ ทำข้าวให้ตรงจังหวะน้ำมานะครับแล้วก็ตอนออกรวงเนี่ยเราก็ทำให้มันตรงจังหวะช่วงออกรวงในช่วงที่น้ำเริ่มเยอะเริ่มท่วมนะครับ เมื่อน้ำเริ่มเยอะเริ่มท่วมปุ๊บเนี่ยตอนข้าวเราล้มเรานอนเนี่ยเขาก็จะกระดกหัวขึ้นมาได้เหมือนที่ท่านเห็นอย่างเงี้ยกระดกหัวแล้วก็งัดตัวเองขึ้น ลอยเหนือจากผิวน้ำนะครับเสร็จแล้วเดี๋ยวเขาก็ออกรวงปกติ ถึงรวงมันจะเล็กลงมันก็ดีกว่าการที่เราจมน้ำนะครับข้าวมะลิมีพฤติกรรมสูงหนีน้ำได้แต่ ต้องสูงหนีน้ำให้ตรงจังหวะนะครับก็คือจังหวะล้มเนี่ย ควรจะล้มก่อนออกรวงนะครับ ไม่ใช่ล้มตอนออกรวงแล้วตอนมีน้ำนมเนี่ยเขาจะกระดกไม่ไหวนะครับฉะนั้น จังหวะล้มเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับถ้าคุณทำนา ในแบบที่ผมทำอยู่เนี่ยคุณจะเข้าใจนะครับ บางคนก็อาจจะเข้าใจนะครับที่ทำนา ต้นน้ำปลายน้ำทำนาไม่มีทางน้ำระบายทำนาต้องเป็นที่รับน้ำเป็นที่น้ำท่วมแบบที่ผมเป็นอยู่ คุณก็อาจจะเข้าใจในสิ่งที่ผมอธิบาย เข้าใจในสิ่งที่ผมพยายามบอกให้คุณหนีแบบไหนนะครับ แต่บางคนก็อาจจะไม่เข้าใจ เพราะว่าคุณอยู่ในพื้นที่ที่ดี คุณอยู่ในพื้นที่ที่น้ำไม่ท่วม แต่อย่างผมบอกเลยว่านาผมมีทั้งน้ำท่วมและไม่ท่วมนะครับ มันก็เสียหายพอๆกันนะครับ อย่างแปลงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแปลงที่น้ำท่วมเสียหาย แต่ก็ มันยังเสียหายในลักษณะที่เรารับได้นะครับ เนี่ยถ้าเราทำคะนาสูงยังไงน้ำมันก็ข้ามมาอยู่แล้ว เพราะว่าน้ำท้ายมันออกไม่ได้ นะครับ ก็คือน้ำต้นมันมา ท่อ200นะครับ น้ำออกมันออกได้ไม่ถึง100ยังไงมันก็ระบายไม่ทัน เมื่อระบายไม่ทันปั๊บมันก็ ข้ามถนนที่เราขุดไว้อย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยข้ามถนนที่เราขุดไว้ ฉะนั้น การแก้ปัญหาของเราที่ดีที่สุดก็คือ เราก็ต้องปลูกข้าวในลักษณะที่ออกรวง แล้วก็โน้มรวงให้ตรงจังหวะนะครับ คือออกรวงก็ต้องออกในลักษณะที่ข้าวลอยน้ำนะครับ แล้วลักษณะโน้มรวงก็ โน้มรวงในลักษณะที่ข้าวไม่จมน้ำนะครับ อันนี้มันก็เป็นทางวิธีทางหนีของผมนะ ที่ผมทำมาทุกปีแล้วมันก็ยังพอได้ผลผลิตไร่ละ 50-60 ถังอยู่นะครับ ถึงข้าวจะรวงเล็กแต่ก็ ดีกว่ามันไม่ได้ข้าวนะครับ ถามว่าหว่านแห้งแก้ปัญหาเรื่องข้าวล้ม ถ้าน้ำไหลเข้าอย่างเงี้ยนะครับ มันแก้ไม่ได้นะครับ ให้คุณหว่านแห้งมันก็แก้ปัญหาข้าวล้มไม่ได้ คราวนี้ข้าวบางถ้ามันล้มได้มันจะไม่กระดก เพราะว่าล้มแล้วล้มลึกนะครับ มันไม่ได้พันกัน ส่วนถ้าเป็นข้าวหว่านน้ำตมเราทำให้มันล้มก่อนออกรวงครับ ก็คือตอนน้ำแรกมาปั๊บเนี่ย เราก็จะลูบให้มันล้มไปกับน้ำเลยนะครับ หลังจากนั้นปั๊บเดี๋ยวเขาจะกระดกขึ้นมาชั้นหนึ่งก่อนนะครับ แล้วก็เตรียมตัวตั้งท้อง เสร็จแล้วเราก็จะทำให้มันล้มอีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อจะให้มันกระดกแล้วก็ออกรวง อันนี้มันก็อยู่ที่ คุณอยู่ในจุดไหนของผมนะ คือถ้าคุณอยู่ในจุดน้ำท่วมก็แนะนำว่าทำแบบนี้ดีนะครับ แต่ถ้าคุณอยู่ในจุดที่ น้ำไม่ท่วมคุณก็ไม่ต้องทำนะครับ อยู่แบบปกตินะครับทำคลองทำทางน้ำให้มันดี กั้นน้ำเข้าให้มันสูงๆไว้นะครับ เพื่อป้องกันความเสียหายนะครับ โอเค วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณมากครับ